สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน วันนี้สวนน้อง เอ ที เอ็ม พันไม้ก็จะพาทุกคนมาติดตามดูกิ่งใหม่นะคะ ของกวักมรกตดำด่างต้นนี้ค่ะ อาจจะบอกว่าเป็นสีส้ม ก็ มีส้มมีชมพูเนาะ แม่น้อง เอ ที เอ็ม ดูก่อน มีส้มมีชมพูมี มีออกเงินเงินค่ะ นี่เนาะ อันนี้จะเป็นกิ่งเก่า กิ่งกิ่งเก่าเนาะ แต่ก็สีไม่กลืนนะจ๊ะ กิ่งนี้ก็อยู่มานานแล้วค่ะ สวยมากๆเลย ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นกิ่งใหม่นะจ๊ะ กิ่งใหม่ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้าใบค่ะ กิ่งนี้มีสิบห้าใบนะจ๊ะ นี่จ้ะ กิ่งล่างก็ด่างสวยนะเนี่ย นี่เห็นไหมคะ ด่างจัดๆเลยค่ะ มาแบบจุกๆเลยเนาะ ได้ใบด่างมา อ่า กี่ใบเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้าใบนะคะ ได้ใบด่างมาเก้าใบ เราจะมาดู ใต้ใบทางนี้ค่ะ เก้าใบเนาะ อันนี้ก็น่าจะด่างนะ แม่น้อง เอ ที เอ็ม ดู อ่า นี่ค่ะ น่าจะเก้าใบแหละค่ะ ได้ใบด่างเนาะ ส่วนทางนี้เขาก็ ยังไม่ค่อยเปิดด่างนะคะ ตัวทางนี้เนาะ แต่ว่า อ่า ก็ได้ด่าง ก็ถือว่าได้ด่างมา หลายใบอยู่ค่ะ นี่จ้ะ อันนี้พามาชมกันนะจ๊ะ ว่า อ่า เขาให้หน่อด่างมาแบบไหนเนาะ เราก็สมใจมากๆเลยค่ะ เราอย่างน้อยๆก็ได้ใบด่างนะคะ ได้ไปต่อค่ะ ก้อนนี้ก็จะให้ด่างแบบเสถียรมากๆเลยค่ะ เราก็มาดูอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ก็พามาติดตามดูค่ะว่า อ่า เขาจะด่างหรือเปล่าเนาะ นี่จ้ะ เห็นไหมคะทุกคน นี่ อันนี้ก็กิ่งนี้น่าจะไม่ต่ำกว่าสิบใบเหมือนกันค่ะ เพราะว่าทุกคนเห็นไหม นี่ อ่ะ ซูมให้ดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่เนาะ ด่างอยู่ค่ะ นี่นะจ๊ะ เห็นไหมคะทุกคน ด่างอยู่เนาะ เห็นไหมคะ เนี่ย อันนี้ก็ลุ้นเหมือนกันนะว่า เขาจะออกมา อ่า สวยขนาดไหน ตัวนี้จะเป็นดำด่างส้มนะจ๊ะ ส้ม ส้ม ส้มในเนื้อใบค่ะ กิ่งนี้เนาะ ต้นกอนี้ ตัวนู้นก็จะเป็นด่าง ด่าง อ่า ด่าง น่าจะด่างบนเนื้อใบไหม เพราะว่า แรกๆเข้ามาก็ เขาก็เริ่มเห็นลายด่างชัดค่ะ แค่รอรถสีมาเทเนาะ แต่ต้น ต้นนี้คือ อ่า เห็น สักหน่อยเขาก็จะเข้าสีนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่น้อง เอ ที เอ็ม ก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ ความด่างของน้อง แบบลายผ้าอ้อมน้องนี่สวยจึงมากเลยเลยนะคะเนี่ย แบบว่า อื้อหือ ใจละลายเลยค่ะ นั่งลุ้น ลุ้นเช้าลุ้นเย็นเลยค่ะ ดูสิ สวยมากๆเลย และ เราก็ได้กิ่งด่างมาเพิ่มกิ่งใหญ่ๆอีกสองกิ่งนะคะ พูดแล้วก็สุขสมใจปองอยู่ค่ะ อะคลิปนี้ก็แค่นี้ละค่ะทุกคนวันนี้พาทุกคนมาชมกวักมรกตดำด่างสองกอตั้งแม่ของสวนน้อง เอ ที เอ็ม กันนะคะ อะขอบคุณที่รับชมค่ะเดี๋ยวจะพามาอัปเดตเรื่อยๆนะคะว่าสีน้องเขาเข้าแล้วจะเป็นแบบไหนค่ะขอบคุณที่รับชมค่ะ